ถ่ายป้ายงานก็ได้นะครับ ถ่ายตรงไหนที่คนเยอะๆนะเลย ร้านไหนที่ขายก๋วยเตี๋ยวที่ถ่ายได้เลยนะ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่าน มาดูที่ตลาดนัดตลาดพลูนะครับท่านว่าวันนี้คนจะเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้คือวันเสาร์นะครับท่านดูนะครับ คนเยอะแยะไปหมดเลยครับมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลยครับนี่ตรงฝั่งทางนี้คือทางรถไฟนะครับผมจะตีเก่าเข้าไปข้างในนะครับท่านว่า คนจะเยอะแยะแล้วก็ของกินของซื้อของขายจะเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งถนนเทิดไทยนะครับท่านกำลังจะเดินเข้าไปนะครับนี่ครับถนนเทิดไทยครับซอยจิต ที่ทะลุออกไปวงเวียนใหญ่นะครับท่านอีกฝั่งนู้นจะทะลุออกไปอีกทางหนึ่งคือทางบางแคครับ ครับทางนู้นนะครับท่าพาบางแคนู่นนะครับ
อย่าลืมนะครับเวลาที่แปดนาฬิกานะครับเราจะแจกคูปองนี่ตอนที่ผมนั่งอยู่เนี่ย
นี่ครับผมจะพาที่มองเราไปดูอีกรอบนึงนะครับ ลองมาดูฝั่งนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรมั่งครับสำหรับฝั่งนี้ครับเยอะแยะขนาดไหนครับโอ้โหดูครับเยอะครับใต้สะพานนะครับใต้สะพานตลาดพลูพอดีครับท่าน
อาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตรงนี้นะครับท่านโอ้โหครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ คนเริ่มทยอยกันมาเพียบเลยครับเนี่ย จะไม่มีที่เหลือแล้วครับดูสิครับ ปลาหมึก ย่างก็มีครับ ปลาหมึกย่างน่ากินน่าอร่อยมากมากเลยครับท่านดูสิครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
มีแทบทุกอย่างเลยนะครับท่านฝั่งนี้คนก็เยอะพอสมควร
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานถนนคนเดินกระทุ่มสี่สิบ
แล้วกลับไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะครับท่านสำหรับฝั่งนี้ดูไปก่อนค่อยๆดูไปก่อน
ตลาดภูน้ำต้นสี่นะครับ
พี่ๆเพื่อนน้องท่านครับมาดูนะครับ คนเยอะมากเลยครับเนี่ย
เวลาท่านข้ามถนนนะครับ
ขนมจีนก็มีครับเนี่ย
ก็ดูสัญญาณจากทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ขนมจีนนะครับ นี่ครับ ขนมนมเนยมีมีหมดเลยครับท่านแทบทุกอย่างเลยครับ
อย่าข้ามถนนโดยพลการ
สำหรับฝั่งนี้นะครับ คือนี่ครับคนแน่นเอียดเลยครับกำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้โหยืนเรียงแถวกันอยู่เลยครับท่านร้านนี้ครับขายดีมากเลยครับท่าน
ออกไปเข้าแถว
ดูสิครับเนี่ย
อ๋อ
คนยืนรอกัน
ต้องออกไปเข้าแถวรอเลย ไปตั้งแถวเลย
รอคิวกันเป็นแถวเลยครับสำหรับร้านนี้นะครับดูนี่ครับ
อ๋อไปตู้ ไปซองทอง
ยืนรอคิวกันเลยครับโอ้โหร้านนี้เหมือนกันครับ
ซองทองเลยซองทอง เชิญเลยครับ
ยืนรอคิวกันเป็นแถวเลยครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงครับ สำหรับฝั่งนี้เนี่ย ดูสิครับเขารออะไรกันเนี่ย ไข่นกกระทาครับ นี่ครับ ยอดครับโอ้โหแต่ละร้าน เป็นตลาดนัดที่โอเคอยู่นะครับท่านพี่ๆเพื่อนน้องท่านมาดูมาชมนะครับท่าน จะได้รู้ว่า มัน ของกินของซื้อเยอะแยะขนาดไหนครับดูสิครับ โอ้โหดูสิครับเพียบเลย แต่ละอย่างเลยครับเนี่ย ผมจะไปช้าๆนะครับรีบเร็วไม่ได้เลย มันจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนน้องดูที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ดูสิครับ ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะครับฝั่งทางนู้นครับ มาดูด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับท่านดูสิครับฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งผมยังไม่ข้ามไปครับมาฝั่งนี้ก่อนดีกว่านี่ครับดูสิครับหมึกย่าง หมูย่างไก่ย่างมีเพียบเลยครับท่านแทบทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับขนมครับ ไข่นกกระทาครับท่านนี่ครับตรงนี้นะครับ โอ้น้ำเนิ้ม บะหมูบะหมี่มีหมดครับท่าน ดูสิครับคนเยอะมาก คนกำลังทยอยเข้ามาเยอะๆนะครับนี่แค่ห้าโมงกว่าๆเองครับ หรือว่าหกโมงแล้วก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่ตอนที่ผมจะถ่ายนี่ผมยังไม่ได้ดูเวลาเวลาเลยนะครับ คนยืนรอกัน รอกันเต็มเลยครับแต่ละร้าน นี่ครับ
ขอความร่วมมือนะครับอย่าจอดซ้อนคันนะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่มาเที่ยวงานนะครับ
สำหรับฝั่งนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
แจ้งรถนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับขอความร่วมมืออย่าจอดซ้อนคันนะครับ ให้จอดแค่แถวเดียวนะครับขอความร่วมมือนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมข้ามมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านดูสิครับโอ้โหครับ
ขอความร่วมมือนะครับ อย่าจอดซ้อนคันนะครับ
อ้อมไปทางนี้ก่อนเลยดีกว่าครับนี่ครับ
ที่จอดนะครับ
ที่วางขายเพียบเลยเห็นชัดเจนเลยนะครับทุกอย่างมีหมดครับ
ทางเจ้าหน้าที่ให้จอดซ้อนคันนะครับขอบคุณให้ความร่วมมือนะครับ
คนกำลังเดินเข้ามาซื้อกันจับจ่ายไว้ไฟกันเพียบเลยครับท่านวัน นี้เป็นวันเสาร์ครับคนก็เยอะปกติธรรมดาเลย ดูสิครับ
ทางเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือมานะครับอย่าจอดซ้อนคัน
ปลาหมึกย่างครับโอ้โหปลาหมึกย่างสวยๆทั้งนั้นเลยครับท่าน
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ไก่ย่างครับไม้เบลเลอร์เบล่าเลยครับท่าน
หาแก้วขยะที่คุณครับขอบคุณนะครับ
พ่อครัวเขาทำเลยครับ
ร้านอะไรเอ่ยทำหาโอเค โอเค
นี่คือป้ายสะพานตลาดพลูนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินอ้อมไปนี้แล้วครับทางนี้
โอเคครับโอเคครับ ถ้าเจอลูกค้าแล้วไม่เป็นไรนะครับ
อ้อมไปทางนี้เลยนะครับจะทะลุออกอีกฝั่งหนึ่งครับ
ขอขอร้องอย่างเดียวอย่าอย่าลุยเข้าไปข้างในเท่านั้นเองรถนะครับ
คนเยอะมากเลยครับท่าน โอ้ย มอเตอร์ไซค์จอดเพียบเลยครับดูสิครับ มาเดินมาเดินชมเดินเที่ยวกันดีกว่านะครับท่านเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ เข้าไปไม่ได้แล้วครับคนเยอะครับจะไปถ่ายกับคงกับข้าวให้พี่เพื่อนน้องดู เข้าไม่ได้เลยครับดูสิครับคนยืนออกันหมดเลยครับยืนเรียงคิวกันที่จะซื้อครับ ทุกอย่างมีหมดเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห ปล่อยด้วยเนี่ย
แมงก็ดีนะครับท่าน
นี่เดี๋ยวเข้าไปซื้อข้างในนะแต่ตอนนี้ถ้าซื้อตรงนี้เขาไม่ขายหรอก
ตั๊กแตนเขียดอย่างนี้มีหมดนะครับท่านเหมือนกับที่ตลาดทั่วๆไปนะครับท่าน
อ่า เขาไม่ขายหรอกก็ไปซื้อที่ร้านเขา
ดูสิครับเราอ้อมมาดูด้านหลัง ข้างนอกมันดีกว่านะครับท่านข้างในนี่รู้สึกว่า
นะฮะ แคบหมูน้ำพริกแคบหมูนะครับนี่
คนจะเยอะขนาดไหน มาดูข้างนอกนี่ครับ นี่ครับ ออกมาดูข้างนอกแล้วโอ้ยคนเยอะเลยครับ
อ่าขอโทษด้วยนะครับแป๊บเดียวครับตอนนี้ลงของเสร็จแล้วขอบคุณนะครับ
เยอะมากเลย ตรงนี้ครับจะเดินไปยังไงล่ะเนี่ย
อ่า เชิญเลยครับเชิญเลยครับตอนนี้ขยับไปยืดเคลื่อนตัวได้แล้วนะครับ
คนเยอะมากเลยครับจะเดินเข้าไปยังไงเลยเนี่ย
ขอความร่วมมือรถนะครับมอเตอร์ไซค์ที่มาเที่ยวงานนะครับอย่าจอดซ้อนคันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือมานะครับอย่าจอดซ้อน
เกาลัดก็มีครับดูสิครับเกาลัดครับโอ้โหครับพวกเกาลัด ยังสนุกสบายเลยครับดูเลยครับคนยืนมุงกันอยู่ครับซื้อเกาลัดครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่ครับของทุกอย่างอย่างนี้ครับ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับท่าน สำหรับฝั่งนี้นะครับจะให้ดูสองข้างไปเลยครับท่านแต่คนเยอะซะเหลือเกินครับมันขายไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย
ท่านเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับหมายเลขทะเบียนสามกไก่ทอผู้เท่าแปดสี่ศูนย์ศูนย์
คนเยอะครับเยอะมากเลยครับท่านบะหมี่ก็มีครับ นี่ครับคือตลาด ใต้สะพาน
สามกไก่ทอผู้เท่าแปดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับช่วยกันขยับรถด่วนนะครับ
ตลาดพลูนะครับใต้สะพานที่ตลาดพลูครับท่านนี่ครับบะหมี่เส้นหมี่
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เวลาอีกห้านาทีนะครับ
นี่ครับสวยงามมากครับ เยอะมากเลย
ดังนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สน
น่ากินน่าอร่อยทั้งนั้นนะครับท่าน
เนอะ อ๋อรถเจ้าหน้าที่อ่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องไปเจอกันที่สนครับ
ไปให้ดูนะครับดูนะครับ โอ้โหขนมครับ
ไปไปรับพี่เลี้ยงไปรับพี่เลี้ยง
คนเยอะครับขายไปไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่ดูสิครับ หมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งครับมีหมดเลยครับท่านแทบทุกอย่างที่รวมอยู่แถวนี้กันหมดแล้วนะครับ โอ้โหครับซอยข้างล่างเดินลงไปไม่ได้หรอกครับท่านเยอะมากเลยครับท่านนี่ครับมาดูสิครับ เกมยิงปืนครับท่านเกมยิงปืนใส่ตุ๊กตาหรือว่า นี่ครับแถวนี้เลยครับท่านมีหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ นี่คือเป็น ตลาดนัดสวนสนุกครับอยู่ฝั่งข้างในนี่นะครับท่านส่วนข้างนอกคนเดินเข้าไปไม่ไหวนะครับคนเยอะมากเลย แน่นเอียดครับแต่ด้านในนี่คือ นี่ครับ มีทั้งปืนยิง ของขวัญต่างๆเลยครับของเด็กๆที่ชอบๆนะครับท่านเราไปดูอ้อมไปดูเลยครับว่าจะเป็นแบบไหนครับดูสิครับ แล้วก็ข้างใน ใต้สะพานจริงๆคนก็เยอะอยู่พอสมควร นี่ครับ แต่เดินออกไปอีกซอยเล็กนิดหนึ่งก็คงจะไม่ไหวครับเดินอ้อมไปเลยทางนี้เลยดีกว่าแล้วก็ทะลุออกไปด้านหลังให้ดูเลยครับท่านนั้นพี่ๆเพื่อนของท่านอยากกินอะไรอยากชมอะไรครับมีเพียบทุกอย่างเลย มีทั้งกระต่ายนะครับเนี่ยเออกระต่ายดูสิครับ กระต่ายครับ ลูกกระต่ายสวยๆครับซื้อไปเลี้ยงครับหมูป่าก็มีครับ นี่ครับแหนมเนิมมีหมดครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆครับท่านแต่ผมจะอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะครับท่านว่าจะมีอะไรมั่งครับฝั่งทางนู้นนะครับ
ญาติพี่น้องไปสุภาพสตรีนะครับที่เดินเที่ยวขาย
โอ้โห เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรครับตลาดนัดฝั่งนี้ครับท่าน
ด้านในเลยตรงเข้าไปจะเป็นร้าน มะม่วงน้ำปลาหวาน
ดูสิครับฝั่งนู้นครับมี เสาชิงช้าด้วยครับท่าน แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นทาง
ม่วงน้ำปลาหวาน
รถวิ่งออกมาอีกทางหนึ่งครับคนก็เยอะมากนะครับฝั่งข้างในเลยครับท่านใต้สะพานเลยครับทะลุออกไปฝั่ง ตลาดพลูฝั่งข้างในนั่นครับท่านตรงนี้อยู่ข้างนอกอยู่นะครับ
มะม่วงแช่
ดูสิครับ ดูที่ว่ามันจะเดินไปได้นะคนเยอะเกินครับทางนี้ครับ ก็จะเข้าไปซอยนี้แต่คนละเยอะมากเลยครับท่าน ดูสิครับ คนเยอะครับไม่ไหวครับเดินไม่ได้เลย ไม่รู้จะเดินไปยังไงเลยเนี่ย จะเดินไปเสาชิงช้าก็คงไม่ไหวครับเห็นไหม ชิงช้าสวรรค์กำลังหมุนจิ้วจิ้วจิ้วอยู่ฟังข้างในนะครับท่าน นะครับ ที่เด็กๆไม่ว่าเด็กๆหรอกผู้ใหญ่นี่ก็ชอบเหมือนกันครับท่านดูสิครับตรงนู้นครับมีหมดทุกอย่างเลยครับตอนนี้ครับคนเพียบเลยครับแต่ละร้าน ยืนมุงกันหมดเลย แบบนี้โอเคครับน้ำก็มีครับเนี่ยน้ำส้มน้ำเปล่าอะไรสารพัดเลยครับดูสิครับว่าจะเดินไปเข้าไปซอยนี้จะได้ไหมเนี่ยทำไมคนมันเยอะขนาดนั้นเลย นี่ครับ
น้ำมะม่วงน้ำปลาหวานนครปฐม
เดินเข้าไปในตลาดเลย ใต้สะพานเลยดีกว่านะครับ ดูดิครับนี่
ของดองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงดองมะดันดอง
มีครับพวกถ้วยกระเบื้องสินค้าจากญี่ปุ่นเพียบเลยนะครับท่านไม่แพงครับ แค่อันละ สิบบาทเองครับเริ่มต้นครับเสื้อผ้าก็มีเพียบเลยครับท่าน ดูนะครับคนเยอะแยะขนาดไหนคิดดูเองแล้วกัน นี่ทางใหญ่ๆนะครับเนี่ย
หวานนครปฐม
รถวิ่งแล้วก็มันยัง
ร้านนะครับ
คนเยอะขนาดนี้เราจะเดินเข้าไปยังไงนะครับเนี่ยผมยังงงเลย
ให้มะม่วงกินกล่องหนึ่ง
นี่ครับ เดี๋ยวไปที่จุดไฟก่อนนะครับไปตีกับเข้าไปข้างใน ว่าจะมีอะไรมั่งน่าสนใจขนาดนี้ไหมครับ แต่ผมรับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังครับถ้าใครมาครับท่าน ไม่ผิดหวังแน่นอนเรามาดูนะครับว่ามีของเยอะแยะขนาดไหนครับ โอ้โหครับ ดูสิครับ โอ้ยฟ้ามืดมาแล้วครับเนี่ย ฝนจะตกอยู่แล้วฟ้ามืดมาแล้วเนี่ย นี่ครับ นี่คือนอกใต้สะพานนะครับนอกสะพานนะครับท่านฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่จะตีกลับไปฝั่งนี้คือ นี่ครับสะพานจะอยู่ด้านบนนี้นะครับท่าน ออกไปทางนี้นะครับ มันจะเข้าไป นี่ครับ ใต้สะพานโดยตรงแล้วครับท่านดูสิครับแต่ แล้วโต๊ะเต็มไปหมดเลยครับท่านเพียบเลยครับโอ้โหสุดยอดมากแล้วผมก็จะทะลุเข้าไปนู่นแล้วก็ออกไปที่ถนนตรงกลางเลยนะครับ ดูสิครับคนเยอะขนาดไหน จะทะลุออกไปข้างในข้างนอกเลยนะครับ เข้าตรงซอยไหนดีเอ่ย ซอยเอ่ยซอยนี้ดีกว่านะครับ นี่เอามาซอยนี้ครับ มาเจอซอยนี้คนก็เยอะอีกเหมือนกันครับ นี่ครับ มาดูซอยนี้คนก็เยอะอีกเหมือนกันตามเคยครับท่านโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย คนก็เยอะอีกแล้วครับ คนทยอยทยอยเข้ามาโอ้โหบางร้านขายดีมากเลยครับท่านคนยืนมุงกันอยู่นะครับเนี่ยด้านหน้านี่นะ นี่ครับ ดูสิครับ ซอยนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะครับแล้วก็ขายดีด้วยครับเนี่ย ไม่เหมือนข้างนอกครับจะแน่นเอียดกว่านี้แต่ข้างในนี่ไม่เท่าไหร่ครับพอเดินได้อยู่แต่ข้างนอกนี่นะครับเดินไม่ได้เลยครับ คนเยอะมากจริงๆครับ นี่ครับ นี่ครับมีที่นั่งกินข้าวพอดีพอดีเลยครับท่าน นี่ครับ อือหือ เดินทะลุไปแล้วครับเดินทะลุแล้วนะครับเนี่ยก็จะข้ามไปอีกฝั่งนึงแล้ว แต่ผมจะไม่ข้ามไปฝั่งนึงนะครับ ไม่ไหวครับเดินเยอะแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย มีเปิดเพลงด้วยครับ อีกสักพักก็จะมีดนตรีมานะครับเนี่ย นี่ครับ เวทีดนตรีอยู่ตรงนี้ครับ เห็นอยู่นี่ไหมครับ แล้วเดินอ้อมมาอีกทางนี้ดูสิครับว่าจะเป็นไงมั่ง โอ้โหครับ ซอยนี้ก็คนเยอะพอสมควรครับท่าน เหมือนกับซอยเล็กข้างหน้านั่นแหละครับ แต่ด้านนอกนี่สิครับเยอะมากจนเดินไม่ไหวครับถ่ายไม่ได้เลยครับ ว่าเอามา บรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนน้องๆกลายเป็น เดินไม่ได้เลยถ่ายไม่ได้เลยครับ ดูครับซอยนี้ครับขนมปอกขนมปังก็มีครับเพียบไปหมดเลยทุกอย่าง ที่ต้องการ ในนี้ครับ มีหมดเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านครับมาเดินชมนะครับท่านโดยเฉพาะวันอาทิตย์พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับวันนี้เป็นวันเย็นวันเสาร์ผมว่ากะจะมาให้ถึงสักสี่โมงดันรถติดครับ กว่าจะมาถึงได้โอ้โห เล่นเอาเหงื่อตกเลยทีเดียวครับท่าน รถติดครับ ผมออกบ้านตั้งแต่ที่นู่นนะครับท่านผมอยู่ไกลมากเลย กว่าจะมาถึงตรงนี้เลย นี่ครับผมจะอ้อมไปอีกซอยหนึ่งก็ทะลุออกไปเลยนะครับทีนี้ สำหรับฝั่งนู้นผมจะไม่ข้ามฝั่งไปแล้วครับ นี่ครับบีบซอยนี้ครับ มีอีกซอยหนึ่งครับ ซอยที่สามก็จบแล้วครับใต้สะพาน ตลาดพลูนะครับ ดูสิครับแต่ละร้าน คนนั่ง กินกันเป็นแถวเลยครับ มาเดินเที่ยวกันนะครับ มาเดินเที่ยวกันดูนะครับว่าจะเป็นไงมั่งครับ นี่ครับ จืบ โอ้โห ทุกอย่างที่ผมเห็นนี่มีแต่ของน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับจะซื้อไปกินสักอย่างจะไม่รู้จะอะไรแค่นั้นนะครับต้องดูไปซะก่อนว่า มันจะน่ากินกันไหน ดูจะกับร้านนี้ก็ เต็มเลยครับมีแต่คนนั่งกินกันเป็นแถวเลยเป็นแถวเลยครับ สุดยอดครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ครับ อือหือ เยอะมากพอสมควรนะครับท่าน ดูสิครับ คนกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับท่านดูสิครับที่ถนนกำลังข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ครับ ดูสิครับ กำลังเดินข้ามมาฝั่งนี้ครับ เทียบเลยครับนี่ทางนี้ครับ ดูสิครับ กำลังเดินข้ามฝั่งมาเทียบเลย โอ้โห เยอะมากเลยครับคนเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่รู้มาจากไหนกันมั่งเนี่ย เทียบเลยครับ สุดยอดนี้ครับดูสิครับยืนมุงกันในแต่ละลานเนี่ยเพียบเลยครับท่าน สำหรับฝั่งนู้นผมมาแล้วนะครับท่านผมจะไม่กลับไปฝั่งนู้นอีกแล้วนะครับดูสิครับ คนเยอะมากนะครับนี่คือตลาดพลูไปฝั่งนู้นคือตลาดพลูโดยตรงเลยครับท่านเข้าไปตลาดพลูวัดตอนนั้นละ ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะกลับไปวงเวียนใหญ่ครับทางนี้ครับ วันที่เดือนหนึ่ง นี่ก็ประมาณสัก หกโมงกว่าแล้วมั้งครับ หกโมงเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ครับไม่ได้ดูนาฬิกาครับดูสิครับ คนกำลังทยอยมาเพียบเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับท่านแล้วโอกาสหน้าผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องท่านมาเยี่ยมชมอีกครั้งนะครับ